เรียบหรูดูดีมีระดับสุดๆครับกับ Camry ตัวท็อปสุดคันนี้ปรับราคาจากป้ายลง 20,000 บาทนะครับเหลือเพียง 899,000 บาทผู้ชมได้ตัวท็อปสุดเลยนะ 2.5 Hybrid Premium นะครับกับปี 2020 นะครับโฉม New นั่นเองนะหรือว่าช่วงล่าง TNGA นะครับฟังก์ชันครบครับเป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับ23 กิโลต่อลิตรและภายในฟังก์ชันครบจริงๆสภาพสวยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าฟังก์ชันออปชันเขาให้อะไรมาบ้างนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะฮะรู้สึกจะเป็นรถบริษัทด้วยเลขไมล์วิ่งอยู่ 100,000 กับอีก 10,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาเช็คโครงสร้างกันอีกเช่นเคยนะครับนี่ฮะเรียกได้ว่าหรูหราดูดีมีระดับนะครับสีดำด้วยนะใครสนใจดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องท็อป Camry มือ2นะครับคลิปนี้พามาชมตัวท็อปสุดครับปรับราคาลงจากป้าย 20,000 บาทนะครับกับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับอยู่ในโฉมปี 2020 นะครับกับราคาค่าตัวเพียง 899,000 บาทคุณผู้ชมปรับลง 20,000 บาทจาก 919 นะเรียกได้ว่าราคาสุดคุ้มสุดประหยัดแล้วก็รถเนี่ยนะครับเป็นรถเกรด A 5 ดาวนะครับและที่สำคัญความปลอดภัยสูงนะครับฟังก์ชันตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบายช่วงล่าง TNGA ครับคันนี้นะ 899,000 บาทฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 17,000 18,000 นะคุณผู้ชมแล้วแต่เครดิตของลูกค้าเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวท็อปสุดเขาให้ฟังก์ชันออปชันอะไรมาบ้างพร้อมพาชมสภาพภายนอกภายในกันด้วยนะครับและคันนี้นะครับก็ได้เป็นสีดำนะครับดุดันครับดูดีมีระดับเพิ่มความภูมิฐานความหรูหรานะครับให้กับตัวรถนั่นเองนะครับคันนี้ช่วงล่าง TNGA นะครับให้การขับขี่ smooth เกาะท้องถนนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นระบบไฮบริดด้วยนะครับประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลต่อลิตรเลยนะครับทีนี้เรามาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยนะครับรถสภาพสวยครับผู้ชมได้เป็นสีดำนะครับไม่มีร่องรอยการบุบการยุบนะครับไม่มีรอยขนแมวนะเพราะว่าเรามีการเก็บงานสปาให้เรียบร้อยได้เป็นสภาพเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเลยนะครับมือหนึ่งป้ายแดงนะครับออกอยู่ประมาณ 1.8 ล้านนะผู้ชมนะครับมาที่บริษัทเพชรยนต์เอาไปราคา 899,000 บาทพอนะครับ ไฟหน้านะครับเขาได้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light แยกเป็น 3 เส้นแบบนี้เลยนะครับแล้วก็โคมไฟตกแต่งมาเป็นสีฟ้าอ่อนนะครับตามสไตล์ของระบบไฮบริดนั่นเองนะครับไฟตัดหมอกซ้ายขวาติดตั้งมาให้ครบๆแบบนี้นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันคุณผู้ชมเซ็นเซอร์เตือนสิ่งขวางนั่นเองนะครับด้านหน้าโลโก้เป็นอะคริลิกนะครับฝังเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนแล้วก็เซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมาให้เรียบร้อยนะครับระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense ใส่มาในคันนี้ครบๆเลยเพราะว่าเขาเป็นตัวท็อปสุดนะครับป้ายทะเบียนในป้ายนี้เลยนะครับ1ของง1361คุณผู้ชมกรุงเทพมหานครนะครับกระจังหน้าก็เป็นเส้นโครเมียมแบบนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวก่อน Minor Change ปี 21 ปี 22 นะครับคันนี้ได้ปี 20 นะครับรถสภาพสวย นะฮะ รอยต่อต่างๆครับนี่ฮะแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีเหลี่ยมสันคมบอดี้สวยงามครับได้เป็นสีดำเงาวับเลยคุณผู้ชมอย่างกับเคลือบแก้วมานะครับแล้วก็คันนี้มีการตรวจรถให้ถึง 274 จุดนะครับจากหน่วยงาน inspection ภายนอกนะครับและที่สำคัญนะครับ โปรดอกเบี้ยพิเศษนะครับสำหรับสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นเพียง 1.29% สำหรับใครที่อยากผ่อนหมดไวนะครับ3 ปี 4 ปีนะมีเรทดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับ3 ปี 1.29 4 ปี 1.99 ผู้ชมแต่ว่าคันนี้ผ่อนได้ถึง 7 ปีนะครับถ้าเกิดว่า 5 6 7 ปีเนี่ยนะครับก็เรทดอกเบี้ยพิเศษไปนะครับแต่ว่าดอกเบี้ยไม่สูงแน่นอนผู้ชมเพราะว่าเพชรยนต์นะครับได้เป็น dealer นะครับชั้นดีก็คือเกรดสูงสุดนั่นเองนะครับของธนาคารเขาจะได้เรทดอกเบี้ยที่ต่ำที่สุดนะครับแล้วก็การันตีเรื่องคุณภาพรถนะครับเพราะว่าเพชรยนต์ได้รางวัลเรื่องคุณภาพของรถมาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ 2 ปีซ้อนนะผู้ชมจากแคมเปญรถโดนใจธนาคารธนชาตนั่นเอง นะครับ นี่ฮะโอ้โหเหลี่ยมสันบอดี้สวยงามนะโลโก้ไฮบริดอยู่ครบนะครับล้อได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับของเดิมจากโรงงานขอบ 17 ครับแล้วก็รัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะได้ยางปี 2025 นะ Bridgestone Turanza นะคุณผู้ชมรับยางแพงสุดๆนะครับนี่ขอบ 17 นะครับแล้วก็ได้ปียาง 2025 นะคุณผู้ชมนะครับทั้ง 4 เส้นเลยนะครับดอกยางหนาๆเข้มๆแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับช่วงล่างก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับโช้คของเดิมโรงงานเรียกได้ว่าบอดี้เดิมๆนะครับใครที่แบบอยากได้ความประหยัดนะครับแล้วก็ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยและความสะดวกสบายเนี่ยมาเอาคันนี้ได้เลยตัวท็อปสุดนะราคาไม่แรงนะครับปีที่แล้วเนี่ยผมยังขายอยู่959 นะครับรุ่นเนี้ยรุ่นเดียวกันเลยนะครับมาปีนี้นะครับก่อนสิ้นปีเนี่ยนะครับขายอยู่ 899 ผู้ชม นะครับภาษีพรบก็ต่อให้ครบเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับแล้วก็กระจกด้านหน้า part เดิมโตโยต้ามีสติ๊กเกอร์คำเตือนมาให้แสดงว่าเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ คันนี้มีติดตั้งกล้องหน้าจากเดิมโรงงานมาให้ด้วยนะครับกล้องหลังกล้องหน้ามีครบเซ็นเซอร์มีครบนะครับโอ้โหครบจริงๆนะครับสำหรับตัวท็อปนะครับกระจกข้างครับสีเดียวกับตัวรถปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับและคันนี้ยังให้เซ็นเซอร์ blind spot มาด้วยนะครับสำหรับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับนั่นเองนะครับเวลามีรถนะครับมาข้างๆหรือว่าจะแซงเนี่ยเซ็นเซอร์นี้ก็จะเตือนเป็นสีส้มๆให้ นะครับแล้วก็เวลาพี่เข้าเกียร์ R นะกระจกข้างก็จะปรับระดับมุมมองสายตาให้เองอัตโนมัตินั่นเองนะครับเมื่อเปิดนะครับได้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะครับคันนี้รองรับกุญแจรีโมท Smart Keyless Entry นะครับทั้ง2ฝั่งเลยนะครับได้เป็นกระจกข้าง part เดิมครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ auto alarm นะครับสัญญาณการขโมยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนเนาะ นะครับนี่นะครับผิวพรรณสีดำสวยงามนะครับนะเงาวับเนียนกริบยังกับออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงคุณผู้ชมนะครับล้อแม็กได้เป็นขอบ 17 นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาแน่นอนยาง Bridgestone ทั้ง 4 เส้นปียาง 2025 นะครับไฟท้าย LED Light Guiding สวยๆแบบนี้โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวไม่มีรอยคราบเหลืองคุณผู้ชมนะครับได้เป็นแบบ Full LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับส่องสว่างทั่วถึงแน่นอนนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 จุดนะครับด้านหน้า 2 จุด เรียกได้ว่าความปลอดภัยเนี่ยเขาคำนึงมาแบบอันดับหนึ่งเลยนะเพราะว่าเขาเป็นรถของผู้บริหารนะครับรถสไตล์ผู้บริหารนั่นเองนะต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับนี่ครับโลโก้ Camry ที่เป็นโครเมียมด้านหลังนะครับสวยมากคุณผู้ชมไม่มีรอยถลอกแต่อย่างใดนะครับฝาท้ายไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมานะครับกระจกด้านหลังครับ part เดิมโตต้าไล่ฝ้านะครับไม่มีขาดเลยคุณผู้ชมนะครับแล้วก็มีสติ๊กเกอร์คำเตือนอีกนะครับกระจกเรียกได้ว่าทุกบานไม่มีโดนไม่มีชนไม่มีเปลี่ยนมาไม่เคยเคลมคุณผู้ชมนะครับฝาท้ายครับพอกดทีเดียวนะก็จะเด้งให้เองอัตโนมัติเลยนะครับสำหรับโฉมนี้นะฮะแล้วก็ห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายค่อนข้างกว้างเลยครับคุณผู้ชมนะฮะกว้างมากเก็บของได้เยอะนะครับเป็นรถ D segment ที่ภายในเนี่ยกว้างมากแล้วก็นั่งสะดวกสบายนะครับนี่ครับคุณผู้ชมคานด้านหลังนะครับสวยงามคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับไม่มีโดนไม่มีดัดแปลงตัวรถมาแน่นอนนะครับซื้อที่เพชรยนต์นะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่ซื้อกับบริษัทที่รถคุณภาพอันดับหนึ่งพี่จะไปซื้อกันที่ไหนนะครับก็ต้องซื้อกับอันดับหนึ่งอยู่แล้วคุณผู้ชมนะครับนี่นะเครื่องมืออะไหล่แม่แรงวางเป็นระเบียบครบๆแบบนี้เลยนะครับด้านล่างก็จะเป็นล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีให้เรียบร้อยนะครับนี่ล้ออะไหล่ยางอะไหล่นะซีลนะครับทางมะพร้าวสีครีมเปลือกไข่ชุดแผงตั้งท้ายนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบไม่มีโดนมานะครับช่วงล่างก็เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับสวยงามนะครบๆแบบนี้นะครับฝาท้ายครับนี่ฮะน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคุณผู้ชมนะครับนี่นะซูมให้ดูแบบชัดๆเลยเดี๋ยวผมพาเช็คทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนพี่ๆเนี่ยมาดูรถด้วยตัวเองนะครับนี่ครับไฟท้ายไทโคโตของเดิมโรงงานนะครับซีลซิลิโคนเล็บจิกเข้าเนียนเรียบแบบนี้เลยนะครับนี่ไม่มีพ่นสีทับมาแน่นอนนะครับไฟท้ายฝั่งนี้ก็ของเดิมนะครับจากโรงงานไทโคโตนะน็อตนี่ครับไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะพวกรอยคราบฝุ่นพวกนี้นะครับเดี๋ยวเขาทำความสะอาดออกให้นะก่อนปล่อยรถนะเพราะว่ารถเนี่ยนะครับเขาเก็บงานมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีการสปา มีการดูแลสีภายนอกนะครับแล้วก็สปาพวกเบาะภายในให้นะครับครบแน่นอนนะแล้วก็ตรวจรถให้ด้วยนะครับพี่ไม่ต้องเอาไปตรวจเองนะผมตรวจรถให้หรือว่าใครไม่สบายใจนะครับจะเอาช่างมาดูรถเองก็ได้อันนี้เราไม่มีปัญหานะครับนี่นะคุณผู้ชมล้อนะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะยางก็ดอกยางหนาๆเข้มๆแบบนี้กระจกด้านขวาพัดเดิมนะครับนี่นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างนะครับบริเวณประตูกันหน่อยดีกว่านะครับพี่ดูนะโอ้โหภายในอย่างกว้างเลยคุณผู้ชมนะนั่งสบายแน่นอนนะครับผมยังอยากมีไว้ขับสักคันหนึ่งเลยนะครับแต่ว่านะอาจจะแพงไปสำหรับผมนิดนึงนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่มีกำลัง นะครับผมมองว่าได้ราคานี้ถือว่าคุ้มเลยเพราะว่าออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยเขาออกอยู่ประมาณเกือบเกือบ1.8 ล้านนะ1799นะครับก็คือคันนี้ได้ไปในราคาแบบ 50% เลยนะผมมองว่า นะครับจาก1.8 ล้านเหลือประมาณ899ก็ตีไป 900,000 เนาะก็ครึ่งราคาเลยนะครับ 50% ราคาที่หายไปนะครับและได้รถสภาพสวยๆแบบนี้พี่ดูนี่เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนสวยงาม นะครับยางขอบประตูก็หนาๆไม่มีแบบเสื่อมสภาพนะครับได้เป็นยางใหม่แบบนี้นะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับนี่รอยคีบระบบโรงงานยังอยู่นะครับแสดงว่าไม่มีการพ่นสีทับไม่มีโดนโครงสร้างฝั่งนี้มาแน่นอนนะครับแล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยเขาเป็นเบาะปรับเอนได้ด้วยนะเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังทีหลังเนาะนะครับแต่ว่าพาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับพวกสติกเกอร์ต่างๆนะครับก็อยู่ครบนะครับนี่ สติกเกอร์ความเร็วลมยางมกทุกอย่างอยู่ครบนะครับแล้วก็น็อตเสาบีครับไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับนะคุณผู้ชมดูได้นะครับทั้งบนและล่าง นะครับโอ้โห ของเดิมๆนะครับโรงงานนะครับเหมือนออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงในราคาที่ประหยัดกว่าและก็ได้เป็นรถแบบ Camry เนี่ยนะครับโคตรคุ้มคุณผู้ชมนะพี่ดูเนี่ยเม็ดอาร์ค นะเรียงเป็นเม็ดสวยๆแบบนี้แล้วก็ด้านในไม่มีการกลับสีนะครับหรือว่ากอไม้มานะครับ นะก็ของเรานะครับไม่มีนโยบายดัดแปลงตัวรถมานะเพราะว่าเพชรยนต์เนี่ยนะครับเปิดบริการมากว่า 26 ปีคุณผู้ชมนะขายต่อเดือนเกือบ200 คันนะครับเราไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนนะครับเพราะไม่งั้นเราจะอยู่ไม่ได้นะครับนี่ นะสวยงามนะครับสครับเพจนะครับตรงรุ่น Camry พลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับเม็ดอาร์ครับนี่นะเห็นชัดเจนสวยงามแบบนี้นะประตูก็ไม่เคยเปลี่ยนมานั่นเองนะใครที่ชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับและอยากได้เป็น Camry นะครับมาเอาคันนี้ได้เลยนะคุณผู้ชม นะครับ 899,000 บาทได้เป็นตัวท็อปสุดนะ 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 นะครับทีนี้เรามาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันต่อนะครับนี่นะโอ้โหด้านหน้ายิ่งสวยคุณผู้ชม เห็นไหม นะครับรถสภาพแบบใหม่มาก นะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ Camry เนี่ยนะครับเรื่องการใช้งานเนี่ยนะฮะสุดอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันนะครับระบบความปลอดภัยที่คำนึงมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ฟังก์ชันที่ตอบโจทย์เรื่องความสะดวกสบายมีให้ครบครันเดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับน็อตเสาบีครับนี่ไม่มีร่องรอยการแกะคันแงะแบบนี้นะครับแผ่นเพลทนะครับเพลทเดิมครับรถคันนี้ผลิตเดือน June นะครับมิถุนายนปี 2020 นะกลางปี 2020 เลยนะครับเลขตัวเครื่องเลขตัวรถก็ตรงเล่มแน่นอนนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแบบนี้นะครับเพจไม่มีแกะนะนี่ นะครับโอ้โห ครบแบบนี้คุ้มๆนะฮะครบคุ้มๆคุณผู้ชมนะ อ่ะมากันต่อนะครับบานนี้นะครับบานสุดท้ายนะนี่ ดูบริเวณโค้งนะครับรูปตัวยูตรงนี้นะครับไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนสวยงาม นะครับโอ้โห ใครที่สนใจนะครับดูมาจนถึงตอนนี้และอยากได้นะครับเข้ามาดูรถตัวจริงกันก่อนได้นะครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทยนะครับซอยเสรีไทย 68 แยก 1เขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับติดต่อผมท็อปเพชรยนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ Camry ที่บริษัทเรานะครับมาไวไปไวสุดๆและยิ่งเป็นตัวท็อปสุดราคาไม่ข้าม 900,000 นะคุณผู้ชมคันนี้อีกไม่นานติดจองแน่นอนนะครับเซลล์ของเรามีกว่า 50 ท่านครับขายบนพื้นที่ออนไลน์สื่อ TikTok YouTube เนี่ยทั่วถึงแน่นอน นะครับถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยากพลาดและอยากได้คันนี้เป็นเจ้าของนะครับรีบโทรหาผมจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับหรือว่าโทรปรึกษาเครดิตก่อนก็ได้นะครับพี่ทำอาชีพอะไรรายได้เท่าไหร่นะครับมีงบดาวไหมหรือว่าอยากฟรีดาวนะครับติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวผมให้คำปรึกษานะครับแต่สำหรับใครที่มีแผนที่จะออกรถนะครับใช้งานช่วงปีใหม่นี้จะขับไปเที่ยวขับกลับบ้านหรือว่าขับใช้งานนะครับผมมีโปรดอกเบี้ยพิเศษให้เริ่มต้น 1.29 อย่างที่ผมแจ้งไป นะครับ ทีนี้มาดูฟังก์ชันภายในกันบ้างครับว่าตัวท็อปเขาให้อะไรมาบ้างนะครับคันนี้ภายนอกสีดำภายในได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีดำครับปรับระดับได้8ทิศทางมีที่ดันหลังให้ด้วยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับพวงมาลัย multifunction ครับหุ้มหนังมาเป็นสีดำเงา piano black นะครับแล้วก็คันนี้มี Adaptive Cruise Control ให้ด้วยนะครับความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับและระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีให้ครบเลยนะครับเซ็นเซอร์เตือนก่อนกันชนเซ็นเซอร์เตือนออกนอกเลนมี blind spot ให้มีเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางให้รอบคันนะครับ สั่งการด้วยเสียงได้วางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะสำหรับพวงมาลัยนะครับคันนี้ก็ตอนนี้ผมสตาร์ทไว้ให้พี่ๆแล้วนะครับตัวท็อปสุดนะครับฟังก์ชันที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือปุ่มนี้ครับออโต้ไฟสูงนะครับจะมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็มี traction control การเลื่อนการถลายให้อันนี้ปกติมีให้อยู่แล้วนะครับ ปุ่ม push start เป็นสีฟ้านะครับตามสไตล์ของระบบไฮบริดนะครับแผงควบคุมกระจกได้เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับฐานก็เป็นสีดำเงา piano black นะครับมี central lock ให้มีตัวล็อกกระจกกระจกข้างก็ตั้งเป็นออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี Memory Seat เซตตั้งค่าตัวเบาะให้ถึง 2 จุดเลยนะครับและพี่ดูสภาพภายในนะใหม่มากคุณผู้ชม นะครับรถบอดี้เดิมๆนะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ 100,000 กับอีก 10,000 โลนะครับคันนี้มีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับนี่ นะมีเกียร์ Paddle Shift ให้ด้วยนะครับแล้วก็ ไฟหน้าสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับนี่นะครับแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนหน่วงเป็นออโต้ได้เกียร์ Paddle Shift สามารถ change เกียร์นะครับขึ้นลงได้เลยนะครับแล้วแต่อิสระของผู้ขับขี่เลยนะครับนะแล้วก็เข็มหน้าปัดเรือนไมล์นะครับทรงสปอร์ตแบบนี้นะฮะหรูหราสุดๆแล้วก็มีจอแสดงผลตรงกลางเป็นแบบดิจิตอลนะครับเลขไมล์ครับ 118,150 กิโลคุณผู้ชมนะครับรู้สึกน่าจะเป็นรถหน่วยงานนะที่เขาปลดประจำการมามีการดูแล maintenance ประวัติศูนย์ชัดเจนแน่นอนนะครับรถมีที่มาที่ไปนะซื้อรถกับ บริษัทเพชรยนต์นะครับหายกังวลเรื่องแบบรถดัดแปลงมาได้เลยคุณผู้ชมนะเพราะว่าเรามีรางวัลค้ำคอเราอยู่นะครับนะ Best Performance of the Year นะจากแคมเปญรถโดนใจของธนาคารธนชาตแล้วก็ได้รางวัลของธนาคารกรุงศรีด้วยเรียกได้ว่ากวาดมาเกือบทุกรางวัลแล้วนะครับ2 ปีซ้อนนะของธนชาตนะครับที่ได้เรื่องคุณภาพตัวรถนะครับ และคันนี้นะครับจอเครื่องเสียงเดิมโรงงานครับมาพร้อมลำโพงเครื่องเสียง JBL นะครับมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับ surround 9ตำแหน่งคุณผู้ชมลำโพง JBL นะครับมีระบบนำทาง navi ของเดิมโรงงานนะครับแล้วก็เครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดเขาจะตัดสลับทำงานควบคู่กันนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับถึง 23.3 กิโลต่อลิตรเลยนะครับคันนี้นะครับก็จะมีกล้องหลังกล้องถอยให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะพร้อมเส้นกะระยะเซ็นเซอร์มีมาครบนะครับสามารถปรับระดับมุมมองได้นะครับใกล้ๆแล้วแต่การใช้งานเลยนะครับนี่มีปุ่มไป map ด้วยนะมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะสำหรับปุ่มนี้ นะครับแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้แยกเป็น3โซนครับนะ3โซนก็ได้แค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะตัวรองได้เป็น2โซน dual zone นะครับอันนี้ได้เป็น3โซนโซนฝั่งคนนั่งฝั่งคนขับแล้วก็ด้านหลังนั่นเองนะครับ แอร์ดิจิตอลครับแล้วก็มีระบบกรองอากาศ nanoe มาให้ด้วยนะได้อากาศที่บริสุทธิ์ภายในตัวรถนะครับด้านล่างก็จะเป็นรูเสียบ AUX USB ให้นะครับเดินกล้องหน้า power outlet นะครับแต่ว่ากล้องหน้าไม่ต้องเดินแล้วเพราะว่าเขามีกล้องเดิมของโรงงาน Toyota มาให้เรียบร้อยติดจากศูนย์ นะครับถ้าเกิดว่าเอาไปติดเองมีประมาณ 6-7 พันนะคุณผู้ชม นะครับ ตัวนี้นะครับมีที่ชาร์จมือถือไร้สายให้ด้วยนี่บริเวณตรงนี้นะครับสามารถเอาโทรศัพท์มาวางชาร์จแบตได้เลยนะครับแล้วก็มีที่เก็บของนะครับเลื่อนเก็บได้นะฮะนี่ตัวเกียร์นะครับพี่ๆดูนะหัวเกียร์เนี่ยไม่มีช้ำเลยนะพวกลายอะไรพวกนี้ นะครับยังเห็นชัดเจนอยู่นะถ้าเกิดว่าใช้แบบเยอะเกินเนี่ยลายพวกนี้จะไม่ค่อยเห็น นะครับนี่ดูได้นะสังเกตได้นะครับคอนโซลก็ตกแต่งมาเป็นลายไม้สีเงินแบบนี้ตามสไตล์ไฮบริดนะครับมีที่วางแก้ว2จุดนะมีโหมดขับขี่ Eco Normal Sport มาให้เรียบร้อยพร้อมเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold EV Mode มาให้ครบนะครับในส่วนของตัวท็อปนะครับฟังก์ชันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก1ฟังก์ชันนะครับนะเขาจะเป็นแอร์ที่เบาะนั่นเองนะเวลาพี่ขึ้นมานั่งในตัวรถนะครับก็จะเหมือนแบบมีลมแบบที่เบาะนะเป่าด้านหลังเงี้ยเวลาพี่ออกกำลังกายมานะแป๊บเดียวแห้งเลยสบายมากคุณผู้ชมนะขับขี่ทางไกลเนี่ยได้ยาวๆเลยนะครับยิ่งแบบว่าจะใช้งานช่วงกลับบ้านปีใหม่นี้นะครับคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็ขับขี่ในเมืองก็ได้เนื่องจากเป็นระบบไฮบริดนะครับประหยัดกว่าตัวน้ำมันล้วนแน่นอนนะครับ ที่พักแขนพักศอกครับมีที่เก็บของให้นะครับตรงนี้ก็นะครับไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับด้านบนครับก็จะเป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้เรียบร้อยนะครับไฟเปิดปิดอ่านหนังสือใช้งานได้ครับคุณผู้ชมนี่ เห็นไหมซ้ายขวานะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่เปิดฟังก์ชันเปิดซันรูฟมีให้นะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะคุณผู้ชมนะครับช่วงนี้ก็อากาศหนาวเย็นนะครับสำหรับใครที่ จะไปเที่ยวนะครับตามทะเลภูเขานะก็สามารถเปิดรับลมได้เลยนะครับนี่ นะก็ข้อดีของซันรูฟอีกข้อหนึ่งก็คือเขาจะเพิ่มความกว้างให้กับตัวรถนะครับดู ทัศนวิสัยในการมองเห็นดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมนะฮะคอนโซลหน้าก็ตกแต่งมาเป็นลายไม้นะครับมีไฟ ambient light นะครับแล้วก็เรามาดูนี่พวกเอกสารนะครับเล่มคู่มือทุกอย่างนะครับมาครบแบบนี้เลยนะครับประวัติศูนย์มีให้นะครับแล้วก็มีที่มาที่ไปชัดเจนนะครับตัวเบาะก็ไม่มีรอยขูดขีดใดๆนะครับนี่สามารถแบบปรับเลื่อนได้นะตรงนี้นะครับขึ้นลงได้นะครับนี่นะเบาะไม่มีรอยขาดรอยฉีกขาดนะครับทีนี้เราไปดูฟังก์ชันด้านหลังกันบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยแค่ฟังก์ชันด้านหน้าเท่านั้นนะคุณผู้ชมนะครับยังมีอีกนะครับยังมีที่ล้ำกว่านี้คุณผู้ชมนะพี่เคยเห็นไหมนะพวก รถทั่วไปนะครับเบาะหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้นะครับ ในส่วนของ Camry ตัวท็อปเนี่ยเขาใส่มาให้เรียบร้อยสำหรับฟังก์ชันนี้นะครับควบคุมยังไงนี่นะครับมาที่ Touchpad ตรงนี้ครับ นะนี่เห็นไหมรูปเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมปรับให้ดูเห็นไหม เนี่ยนะครับเวลาพี่นั่งแบบ เหมือนพวกนั่งเครื่องบิน First Class อ่ะคุณผู้ชมนะเขาก็จะมีปรับระดับตัวเบาะได้นะครับนี่ขึ้นลงได้นะครับแล้วก็จะมีปรับระดับอุณหภูมิของแอร์ได้เพราะว่าแอร์เขาแยกเป็น3โซนใช่ไหมนี่ โซนที่3อยู่ตรงนี้นะครับปรับอยู่ตรงนี้นะครับแยกอุณหภูมิได้นะครับแล้วก็เปิดปิดม่านหลังไฟฟ้าได้คุณผู้ชมนะครับนี่เอาไว้บังแดดนะครับใครที่แบบแดดร้อนนะก็สามารถปิดได้นะครับปรับเปลี่ยน volume เครื่องเสียงได้นะครับปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้เครื่องเสียงอยู่ไหนนี่อยู่ด้านหน้า นะไม่ต้องแบบนั่งด้านหน้าก็สามารถ control เครื่องเสียงได้นะคุณผู้ชมแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะฮะรูตรงนี้นะครับสามารถเปิดหยิบของนะครับบริเวณห้องเก็บสัมภาระได้เลยนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับเบาะสภาพด้านหลังตึงๆนะครับภายใน legroom กว้างๆครับผู้ชมนั่งสบายนะครับมีแอร์หลังให้ด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆนะครับสบายใจได้ม่านกันแดดซ้ายขวาก็ติดมาให้ครบอ่ะได้เป็นฟิล์มลามิน่าด้วยนะฟิล์มกรองแสงลามิน่านะครับถือว่าครบเลยคันนี้ฟังก์ชันนะครับก็ผมพูดมาประมาณ19นาทีและยังไม่หมดเลย นะฮะ ดูยาวๆนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับพาเช็คแบบละเอียดนะครับพี่ๆเนี่ยจะได้สบายใจกันนะครับเพราะว่าดูรถมือสองนะต้องดูให้ละเอียดนะครับเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยราคาก็ถ้าตีไปในราคามือสองก็เกือบล้านนะ พี่เสียเงินเกือบล้านพี่ต้องดูรถให้ดีนะแล้วก็ซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้นะคุณผู้ชมนะครับทีนี้เรามาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมเปิดมือเดียวเลยนะ สบายไหมนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับที่แบบว่า เวลาไปเปิดฝากระโปรงหน้าแล้วแบบหนักเนี่ยคันนี้ไม่หนักเลย นะเพราะว่าเขามีโช้คค้ำให้คุณผู้ชมนะมีในรถ D segment นะครับของรถผู้บริหาร นะฮะ ห้องเครื่องนะครับทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยได้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับเป็นระบบไฮบริดทำงานควบคู่น้ำมันกับไฟฟ้านะครับทำงานควบคู่กันเป็นระบบไฮบริด นะครับกำลังแรงม้าคันนี้ครับ211 แรงม้าคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ระบบไฮบริดโตโยต้าเขารับประกัน 5 ปี นะครับแบตเตอรี่เขารับประกันถึง 10 ปีเต็มเรียกได้ว่าใช้ยาวๆคุณผู้ชมเครื่องเดิมไม่มีแต่งไม่มียกมานะครับแล้วก็บริเวณตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคุณผู้ชมไม่มีรอยคราบน้ำมันรั่วซึมนะครับพวกระบบไฟทุกอย่างไม่ต้องกังวลคุณผู้ชมเพราะว่าเขาจะมีช่างนะครับเข้ามาตรวจรถให้อีกรอบหนึ่งนะของเหลวต่างๆเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หล่อเย็นทุกอย่างเปลี่ยนให้ครบ นะครับแบตเตอรี่เช็คให้เช็คระบบไฟให้ระบบแอร์ให้ระบบเบรกให้นะครับความปลอดภัยเนี่ยยิ่งต้องคำนึงเลยนะครับ คานด้านหน้าคุณผู้ชมนี่ นะคานสวยครับรูกลมสวยไม่มีเบ็ดเบี้ยวนะครับนี่น็อตก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะคุณผู้ชมดูได้นะครับพลาสติกคลุมคันหน้าอยู่สภาพเดิมสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะสติ๊กเกอร์คำเตือน warranty ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับเนี่ยใช้งานได้คุณผู้ชมนะ กำลังแรงม้า211แรงม้าพี่ๆว่าแรงไหมแรงนะแต่ ขัดกันนะเอ๊ะทำไมถึงประหยัด นะประหยัดถึง23กิโลต่อลิตรนะครับคันนี้มีแต่ประโยชน์นะครับเอาไว้ใช้งานความปลอดภัยก็สูงประหยัดน้ำมันโอ้ครบเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 2020 นะครับนะติดต่อผมเข้ามาได้ที่เบอร์ 0888994496 นะครับหรือจะ add Line ID มาก็ได้ครับ TOPPRP92 นะครับคลิปนี้ก็อาจจะใช้เวลาไปสักนิดนึงนะครับแต่ผมมั่นใจว่าพี่ๆเนี่ยได้ข้อมูลไปครบถ้วนแน่นอน นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมท็อปเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ rate ดอกเบี้ยพิเศษที่เป็นโปรโมชั่นนะก่อนสิ้นปีนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้รีบโทรมานะครับแล้วก็ใครที่โอเคกับรถคันนี้แล้วนะครับรีบจองรถเข้ามานะครับก่อนที่พี่เนี่ยจะไม่ได้คันนี้ไปนะครับวันนี้ผมท็อปเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ